ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะอยากอาจารย์เล่าที่มาและความสำคัญนะคะ ถึงประเด็นเกี่ยวกับพ.ร.บ.ภาษีที่ดินนิดนึงค่ะ
คือว่า เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับก็คือมันเป็นความพยายามที่มีมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยทางด้าน รัฐมนตรีคลังเนี่ยก็มีความตั้งใจที่แน่วแน่นะครับว่าต้นปีนี้จะนำเสนอตัวพ.ร.บ.ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
ค่ะ
สู่คณะรัฐมนตรีในช่วงประมาณต้นปีนะครับซึ่งถ้าผ่านไปได้แล้วเนี่ยนะครับก็คงจะผ่านสู่รัฐสภาในไม่ช้าประมาณกลางปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องมาติดตามนะครับว่าพรบที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่จะนำเสนอนั้นนะฮะมีเป็นอย่างไร
ครับความสำคัญทำไมเราต้องมีภาษีตัวใหม่นี้ครับ
ที่ผ่านมานะครับเรามีภาษีอยู่2ตัวนะครับก็คือภาษี โรงเรือนนะครับแล้วก็ที่ดินตัวหนึ่งนะครับและภาษีบำรุงท้องที่นะครับ
ค่ะ
ภาษีสองตัวนี้นะครับตัวโดยเฉพาะภาษีตัวแรกนะครับคือภาษีโรงเรือนและที่ดินเนี่ยตัวฟังก์ชันในแง่ของตัวบทบาทของมันเนี่ยทำหน้าที่ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยถูกต้องตั้งแต่ต้นนะครับ
ค่ะ
โดยที่ภาษีโรงเรือนที่ดินเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยตอนคอนเซ็ปต์ที่ถูกต้องแล้วเนี่ยมันควรจะจัดเก็บตามความมั่งคั่งของผู้มีทรัพย์สินนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยตามกฎหมายที่ออกมาตั้งแต่ปี 2475 เนี่ยนะครับ
ครับ
ได้เก็บจัดตามค่าเช่าก็คือลักษณะของรายได้ที่เกิดจากการให้เช่าพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้มันไปซ้ำซ้อนกับภาษีเงินได้ทั้งในส่วนของนิติบุคคลและในส่วนของบุคคลธรรมดาครับ
ครับ ครับอืม
ค่ะ และอีกหนึ่งตัวล่ะคะภาษีบำรุงท้องที่
ภาษีบำรุงท้องที่เนี่ยนะครับเนื่องจากก็ออกมาตั้งแต่ปี 2508 นะครับแล้วก็มีการปรับปรุงมาครั้งที่3นะครับในช่วงปี 2543 หรือ4ประมาณ 43 นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้ก็จะมีความ ข้อยกเว้นข้อลดหย่อนเป็นจำนวนมากนะครับทำให้ไม่สามารถจับเก็บได้จริงนะครับอย่าง
ครับ
ค่ะ
เช่นว่า สำหรับ พื้นที่นะฮะในเมืองนะครับที่มีขนาดพื้นที่ 50 ตารางวา 100 ตารางวา สมมตินะฮะตรงนี้ก็สามารถที่ลดหย่อนไปได้หรือนะครับถ้าเกิดคุณมีเจ้าของที่ดินเป็นจำนวนมากนะครับคุณไปปลูกพืชล้มลุกนะครับคุณก็สามารถเสียภาษีลดลงได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับ
หรือไม่ก็นะครับถ้าคุณประกอบที่เกษตรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยหรือคนจนนะครับคุณก็สามารถเสียภาษีแค่ไร่ละประมาณ5 บาทนะครับซึ่งห้องจะน้อยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ทำให้เราไม่ค่อยจะได้เก็บเท่าไหร่เพราะหนึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็ได้รับการยกเว้นนะครับโดยเฉพาะที่ในกรุงเทพแต่ตัวนี้เองเนี่ยนะครับที่สร้างปัญหานะครับเพราะว่าการที่ออกกฎที่เป็นลักษณะรูเดียวนะครับใช้ในกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าพื้นที่ตรงนั้นจะอยู่ที่ไหนนะครับจะอยู่ในซอยหรือบนถนนใหญ่
ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราได้รับการยกเว้นเท่ากัน
อืม
ซึ่งตรงนี้มันสร้างความไม่เป็นธรรมในเรื่องของการกระจายรายได้ส่วนหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับครับแล้วปัญหาหลักๆเลย ที่ปัญหากฎหมายเดิมเนี่ยภาษีเดิมนี่ยังใช้อยู่เนี่ยมันจะทำให้ส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจบ้าง
ที่แน่นอนนะครับก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับถ้าเราพูดในทางเศรษฐศาสตร์นะครับ
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นว่า ถ้าภาครัฐต้องการจะจัดเก็บรายได้ทางด้านภาษีเนี่ยตัว property tax เองจริงๆแล้วเนี่ยตัว concept ของมันแล้วเนี่ยเป็นภาษีที่ดีมากๆนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เป็นภาษีที่ในทางเศรษฐศาสตร์เราถือว่าก่อให้เกิดการมีประสิทธิภาพสูงเพราะว่าก่อให้เกิดการเบี่ยงเบนพฤติกรรมน้อย
ครับ
นะครับแต่ตรงนี้เราจะไม่พูดถึงกันนะครับแต่ว่าในส่วนที่เป็นในเรื่องของไอ้พฤติกรรมของการผู้ลงทุนอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับเราพบว่าภาษีเนี่ยนะฮะมันจะไปซ้ำซ้อนทำให้ผู้ที่ต้องการลงทุนนะครับอาจจะต้องจ่ายภาษีที่สูงเกินไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
ในขณะเดียวกันนะครับ ในแง่ของผู้บริโภคเองแทนที่จะได้ที่ผู้ที่ร่ำรวยที่ได้สามารถที่จะกระจายรายได้ไปสู่คนจนได้บ้าง
ครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะได้รับข้อยกเว้นนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าเกิดต้องการที่จะรัฐบาลต้องการที่จะเก็บภาษีเพิ่มขึ้นจริงรัฐบาลกำลังมาถูกทางนะครับก็คือต้อง
ค่ะ
ครับ
มาปรับเปลี่ยนปฏิรูปในสิ่งที่เป็นภาษีที่ดินก่อนครับผม
ค่ะ
อืมอืม
นั่นหมายความว่าพ.ร.บ.ภาษีโรงเรือนและที่ดินฉบับใหม่ถ้าเกิดคลอดออกมาจริงๆแล้วเนี่ยฉบับเก่าทั้งสองอันก็จะถูกยกเลิกไปด้วยเลยใช่ไหมคะ
ครับผมจะถูกยกเลิกทันทีครับ
อืม
ครับตัวใหม่นี่ที่เขามีการปรับนี่ปรับหลักๆคือเรื่องอะไรบ้างครับ
จริงๆปรับทั้งหมดเลยนะครับจริงๆมีหลายเรื่องมากที่ให้พูดถึงกันนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องอันแรกก็เราคงต้องดูในเรื่องของอัตราภาษีก่อนนะครับอัตราภาษีจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับตัวที่ตอนนี้ที่ทราบจากตัวล่างนะครับจะมีอัตราภาษีอยู่3ระดับนะครับ
ครับ
ค่ะ
สำหรับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างทั่วไปนะครับเก็บไม่เกินร้อยละ
ครับ
0.5 แต่ขอใช้คำว่าไม่เกินร้อยละ 0.5 นะครับมีคำว่าไม่เกินเพิ่มเข้ามาตรงนี้เป็น keyword ที่สำคัญนะครับ ในส่วนที่เป็นที่อยู่อาศัยเก็บไม่เกินร้อยละ 0.1 นะครับ
ครับ
และในส่วนที่เป็นเกษตรกรรมเก็บไม่เกินร้อยละ 0.05 นะครับ
ฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูว่าทำไมต้องใช้คำว่าไม่เกินด้วยนะครับ
ไม่เกินค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเทียบกับที่ผ่านมานะครับในส่วนที่เป็น ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับทั่วไปเราก็ต้องไปคิดถึงในส่วนที่เป็นภาษีโรงเรือนและที่ดินนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ตรงนี้เขาจัดเก็บอัตราร้อยละ 12.5% ของค่าเช่า
อืม ครับครับครับ
นะฮะ รายปีไม่ใช่ค่าที่ดินงั้นตัวไม่ใช่เพียงแค่ tax rate เท่านั้นที่เปลี่ยนนะครับตัว tax rate ก็เปลี่ยนด้วยนะครับเดิมเราคิดที่ค่าเช่ารายปีนะครับแต่ตอนนี้เราจะพิจารณาที่ตัวมูลค่าที่ดินและรวมถึงตัว
ค่ะ
อืมครับ
ที่เป็นสินทรัพย์ถาวรนะครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นตรงนี้ตัว tax base มันแตกต่าง นะครับ
ครับครับ
งั้นตรงนี้ถ้าเราจะมาคิดถึงในแง่ของผู้ประกอบการนะครับที่ผ่านมาเนี่ยเขาที่ผ่านมาเขาเจอร้อยละ
ค่ะ
ครับ
12.5 ตอนนี้ถ้าเกิดเราลอง convert กลับมานิดนึงนะครับสมมติว่าตามที่เราลงทุนนะฮะประมาณสัก5ปีเราคงคิดว่าจะคืนทุน
ครับ
นะครับแสดงว่าเราจ่ายประมาณ มดเราลงทุน1ล้านบาทนะครับถ้าเขาเช่ารายปีก็น่าจะปีประมาณ 200,000 บาท
ครับ
ค่ะ
นะครับ 200,000 บาทเรากลับมา convert กลับมาที่ 2.5% เท่าไหร่สมมติคิดง่ายๆนะครับที่
ครับ
10%
อืม
นะครับคุณก็จะได้อยู่ที่ประมาณสัก 20,000 บาท
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับตอนนี้คิดง่ายๆนะฮะตรงนี้คือแสดงว่าเขาก็ต้องเสียภาษีรายปีประมาณประมาณสัก 2% ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า1ล้านจ่ายประมาณ 20,000 บาท
อืม
อืม
2% นะครับแต่ตอนนี้ตัวฐานภาษีใหม่ที่จะเกิดขึ้นมาเนี่ย
ครับครับ
สำหรับสิ่งปลูกสร้างทั่วไปในเชิงพาณิชย์เนี่ยนะฮะก็จะเหลือประมาณร้อยละ
ครับ
ค่ะ
0.5 จริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการภายในเชิงพาณิชย์เนี่ยจะจ่ายภาษีน้อยลง
ครับ
อืม
นะฮะแล้วก็ ในส่วนที่อยู่อาศัยก็เช่นเดียวกันนะครับถ้ามองให้ดีแล้วเนี่ยนะฮะเราก็กำลังจะจ่ายภาษีน้อยลงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าในส่วนของภาษีบำรุงท้องที่นะครับ
ครับ
ที่เราต้องจ่ายแต่ส่วนใหญ่เราได้รับการยกเว้นนะครับเราจ่ายที่ประมาณ
ฮะ
ที่เกินไร่ละ 30,000 บาทต้นไปส่วนใหญ่แล้วเกินไร่ละ 30,000 บาทแล้วนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
เราจ่ายหมื่นละ25 บาท
ครับ
อืม
ความหมายคือเราจ่ายภาษีที่อัตราประมาณที่ 0.25%
ครับครับ
ค่ะ
นะครับแล้วตัวภาษีใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราจ่ายเพียงไม่เกินร้อยละ
0.1ค่ะ
แต่ถ้าพูดพิจารณาในแง่มุมของการหลีกเลี่ยงหลบเร้นเนี่ยแบบใหม่แบบเก่าในเรื่องของอัตราภาษีที่เก็บแบบนี้อันไหนหลบง่ายกว่ากัน
0.1ซึ่ง ตรงนี้ยังไม่ทราบนะครับเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่เห็นว่าในตัวร่างพรบที่เราเห็นเนี่ยมันมีข้อยกเว้นที่ต้องกำหนดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับครับ
ตรงเรื่องของข้อลดหย่อนหรือข้อยกเว้นตรงนี้ก็คงอยู่ที่ผู้ร่างกฎหมายอีกทีหนึ่ง
ฮะ
อืม
นะครับ
ฮะ
อีกหนึ่งตัวเลยค่ะภาษีสำหรับการประกอบเกษตรกรรม